ฉันคนธรรมดาชีวิตไม่มีตำรา ยังเดินทางค้นหาเหมือนกัน มีเวลามีกำลังก็ยังต้องทำ
Whoa. Life is like a game where you get a chance to play. Get to see the fame, get to face a bunch of pay. Because we're all the same, so I guess it's safe to say we'll get over someday.
รุ่นเดียวกับนุกเอง56
ตอนนี้หายากเลย เป็นปลามัง เป็นเพลงที่เราทำอัลบั้มมา4-5อัลบั้มมีเพลงนี้อยู่ตลอดแต่ละครั้งก็เวอร์ชันไม่เหมือนกันเลย มันจะเป็น feel แบบภาษามันนะพี่โอมันจะเป็นแบบพ่อเป็นนักกวีเนาะภาษาก็จะสวยเลยบอกว่า
ได้
ขุนแจมแห่งแดนป่าสนฉันได้เยือนมาครั้งหนึ่งติดตรึงหัวใจคะนึงห้วยหุบเขาน้ำลำธารใสสะอาดต้นตึงต้นสนตระหง่านสลับกันแทรกซ้อน โอ้ภูมิรินเจ้าเอ๋ยโอ้ภูมิรินเจ้าเอ๋ยดอมดมพฤกษาตามพนาป่าเขาลำธารหรือว่าบรรพตลำธารข้อสองบอกว่า แรงลมโบกโบยใบสนเสียงอู้เหมือนเธอเรียกหาฉงนแงนมองหาเธอดวงกมลปลื้มเปรมปรีได้พบเจอเหมือนฝันตื่นขึ้นเมื่อลายไปกับสายลมพา ข้อสุดท้ายก็บอกว่า ยามเย็นอิดโอยโรยแรงเหลียวหลังนั่งลงพักกายเมื่อมองเห็นดอยลับตา จิตถวิลรู้ไหมใจฉันเรียกเธอสักวันคงได้พบเจอ พบเธอมูเซคีบนดอย วิธีเขียน ภาษาสวยแล้วก็โอ้ภูมิรินเจ้าเอ๋ยดอมดมพฤกษาตามพนาบรรพตลำธาร เราก็เลยเป็นเพลงที่เรารักมันก็เหมือนเป็นพี่ชายเราถ้าไม่มีเพลงนี้ก็ไม่มีเราอะไรแบบนี้ เราก็เลยทำ สามีเนซอ
สามีเนซอ
ที่ละมันเน
ที่ละมันนะ
มาซอ
มาโซ
ปคุมมันนอ
มาคุมาโน
เลเลเล
ลาลา
ซิโน
ซิโน
ไปสิโม
ไปสิโม
สลับรับไฟ
สลับ
แล้วก็กลับบ้าน
สลับกลับบ้าน
ซอ จนเป็นเพลงนี้ผมว่าเป็นเพลงที่ดีและเป็นเพลงที่ผมชอบน่าจะเป็นเพลงที่ผมร้องของพี่บอยจบ ด้วยแต่ผมพยายามกันว่า ผมเป็นคนสมาธิสั้นแล้วเพลงมันยาว จะลองให้จบนะครับไม่ได้เล่นนาน
จ้า ขอได้รับความขอบคุณ จะต้องมี intro ตลอด
เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาวเธอก็มีเปลวไฟ เมื่อเธอหิวเธอก็มีข้าวปลาเตรียมไว้เมื่อกระหายสายธารก็ไหลมา เมื่อจะนอนเธอก็มีเสียงนิทานกล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน เมื่อเธอเหงาเธอก็มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนใต้แสงเดือนเธอก็มองแต่แสงไฟ ถ้าหากว่าถึงเวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ เพราะว่าเธอร้อนหรือเธอหนาวเธอก็มีเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด หากถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด จริงๆไซส์นี้ก็พอเก็บได้เลยเนี่ยนะ มันจะแบบดูแบบ ผิวจะเนียนๆละ เนี่ยอันนี้เก็บได้ มันต้นข้างล่างมันจะโตกว่า เอาแค่ให้มาดูเพราะเรามีกันนี่ ลองไปดูไหมลองมาดู
มีนไม่ยอมว่ะไม่ยอมกลับเดินกลับบ้านจริง
ดีนะไม่ได้เล่นด้วย
ๆนะ ไปพี่กวางไปหามา ไปแข่งไอมีน นี่ก็ใหญ่
วิธีเก็บแบบชาวบ้านของจริง ใช้สายตากวาดมันจะรู้เลยว่าอันนี้เก็บได้เลยไม่ได้
กองเชียร์ กองเชียร์หรือกองแช่ง
กองแช่งกองแช่งนะอันนี้
เธอต้องถอดถุงมือ
ต้องหาในนี้เหรอ
ลองไหม
อะไรอ่ะ ต้องหาอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ปลาแล้ว4 ตัว ปลาลูกออส
อ๋อหาลูกออสเหรออันนี้ช็อตลูกออส
อืม
แลกไหมแลกไหม แลกไหมเอาผักไปแลกเนื้อ อ๋อเนื้อฝั่งนี้ก็ยังไม่สุกเลยแต่ผักสุกแล้ว
เงยหน้าขึ้นเยอะๆหย่อนท้องลงเอาขึ้น หายใจเข้า เอาหายใจออก
17 98 99
100
104 105 106
107
อีกมา
เรียนละคุณ อุตส่าห์นวดหลังให้
ก็มา106แล้วอ่ะ
76 77 78
79
80 81 82
โอ้ยโดน
83
84
85 86 87
ว่าเราด้วยกู
เอาเทเองกินเองพี่
ไม่โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า ดังคืนวันที่เคยล่วงผ่าน กลับ เมื่อลมหนาวพัดโชยมา ท่ามคืนแสนนาน ฟังบทเพลงของดวง จันทร์กล่อมควันในยามนิทรา มีเรื่องราวของวันเก่า ซ่อนอยู่
มีแสงดาว กลับไปทำการทำงานเขาก็มีความสุข และวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ ไม่ใช่ Thepoe ดิไม่ใช่สุดท้าย ของฤดูกาล เจอกันอีกทีนั่นแหละหน้าฝน
สงกรานต์สิ ตกสงกรานต์สิ
เจอกันอีกทีฝนก็มาที่นี่ก็เป็น สีเขียว แต่ทุกอย่างก็สบายตา และถึงวันนั้น จะเจอกันอีกครั้ง อะไรนะพี่เล็กว่ายังไงนะ
หรือเปล่านะ
พอถึงวันนั้น จะมีพวกเราไหม ถึงไม่มีพวกเราก็มีตัวแทนอีกหลาย วันนั้นจะกลับมาอีกครั้ง แต่ขอให้อีกครั้ง มีอย่างหนึ่งไม่ต้องกลับมาคือโควิด จริงดูจริงจังมากเลยนะไอ้นี่ก็ถ่ายเลย วาโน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 